แต่ถ้าลมแรงหน่อยเนี่ยไหลเลื่อนไปที่อื่นเลย
ง่าย
แล้วก็ตกเยอะนี่นะ
ไม่เล่น
เขาเปิดน้ำลงมาไม่เหรอวะ
ได้เนาะ
พี่ว่านะต้องติดต่อให้พี่เผือกบอก
อืม
มายังได้ผมว่ามาได้
ใช่ไหม
น้องอยู่ ตรงไหนวะ
ตลาด
ไอ้หน้าเป็นปอน
อ๋อหน้าเซนปอน อ๋อนี่วนรับ
หลายครอบครัวแบบมากันเต็มเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คณะทัวร์ศึกษาน้ำตกกันครับ นี่ โบกมือหน่อย มาคนเดียวเหรอครับ เพื่อนไปไหนหมด
เพื่อนครับ เพื่อนยังไม่ตื่นเลยครับ ลืมผมลืม
ถึงมันน้อยกว่าวันที่สี่วันที่สี่ล้นเลย มีบางช่วงไปต้นเหตุแล้วก็ลงทำตก ไม่ต้องรอไปขนาด
พี่เผือก
ทำใหม่มาแล้วเหรอ
เมื่อคราวที่เราเดินไปทางนี้ไม่เหรอพี่
นี่อย่างนี้แหละ
นี่แหละก็ทำใหม่กูเลยเนี่ย
ทำใหม่
แล้วพี่
เราเดิน
ทางนี้
ตรงนี้ก็ได้เราเดินไปนี่ขากลับมาลง เรื่องชั้นหนึ่ง โอ้ยเล็ก ถ้ารู้ว่าเล็กจะมาก็ปรับปรุงทางเดินใหม่อะไร
1 2 3
ไปเลยเนี่ย
ปวกเหรอ
ใช่ครับพญาปวก
โอ้โหทาง
อ้าว
สวัสดีครับทุกคนครับนี่เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ครับ
ผมว่านะ
ใครตื่นสายก็อดอย่างนี้แหละครับ ไปดีกว่าสวัสดีครับ แล้ว
อย่างนี้
แล้วเราจะรอดจากน้ำไปเลย
ไปเลย
ละอองฟุ้ง มือถืออยู่ตรงไหน ที่คาดไม่ถึง ที่ไม่มีถุงแล้วเหรอ
บ๊ายบายโบกมือหน่อย เอ้ย โอเค โบกมือหน่อย
ตรงไหน
เห็นไหม เห็นตัวป่ะ เห็นตัวเอง
เดี๋ยวไปให้ถึงข้างล่าง เดี๋ยวก็
ปั่นที่สี่สุดแล้ว
ปั่นที่สี่สุดแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆจะขึ้นไปก็ได้แต่ว่ามันน่ากลัว
อ๋อ
เพราะมันต้องปีนโบกมือหน่อยครับทุกคน
ไม่เห็นเลย
โบกมือหน่อย
เฮ้ย
อันนี้สวยแน่นอน
เขียวๆนี่นะครับ
ถ่ายวิดีโอ นี่ครับสมาชิก
เซนเตอร์
ขอบคุณมากที่มาร่วมกัน
นี่เห็นทุกคนแน่นอนโบกมือได้เลย โอเคเดี๋ยวไปแคปภาพให้ครับ นี่เห็นทุกคนแน่นอนโบกมือได้เลย โอเคเดี๋ยวไปแคปภาพให้ครับ
เอาเลย